ออกไป ไป บอกให้ออกไปไง หมอ หมอช่วยลูกช่วยด้วยหมอ หมอ แม่ได้หลานชายแล้ว
ขอให้ได้ลูกชาย
ดีใจจังเลยหลานชายของฉัน
ขอให้ได้ลูกชาย ขอให้ได้ลูกชายขอให้ได้ลูกชาย ขอให้ได้ลูกชายขอให้ได้ลูกชาย
แม่ได้หลานชายแล้ว
ลูกชาย
หมอคะ ได้หลานชายใช่ไหมคะ
ลูกผมปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
ทำไมไม่ถามถึงภรรยาคุณบ้างล่ะ ยินดีด้วยนะครับ ลูกสาวคุณและภรรยาคุณปลอดภัยครับ
หมอแน่ใจเหรอคะว่าได้ลูกสาว
ป้าครับ เรื่องแบบนี้ผมจะดูผิดพลาดได้ไงครับ คุณรีบเข้าไปดูแลภรรยาคุณเถอะครับ
จะดูแลทำไม หลานชายยังคลอดฉันไม่ได้
แม่ครับพูดแบบนี้ไม่ดีมั้งครับ
กลับแล้วกลับมาเถอะ
เดี๋ยวครับ ภรรยาคุณเพิ่งคลอดลูกเสร็จร่างกายเขาอ่อนเพลียมากคุณจะไปแบบนี้เลยเหรอ
แม่จะเป็นลม
ไม่เป็นไรไหมครับ คุณหมอ ถ้าแม่ผมเป็นอะไรไปคุณต้องรับผิดชอบ
พวกคุณมาทำไม
รีบหย่ากับลูกชายฉันเดี๋ยวนี้
อย่า เพียงเพราะว่าหนูคลอดลูกออกมาเป็นลูกสาวเหรอคะ
ใช่ ตอนเธอท้องอะ ฉันเลี้ยงเธอกินดีอยู่ดี แต่นี่อะไร คลอดลูกชายฉันก็ไม่ได้ กับคลอดลูกสาวมาให้ฉัน เด็กผู้หญิงอะโตขึ้นอะ ต่อไปก็ต้องแต่งงานไปอยู่บ้านผัว จะเลี้ยงให้เสียเงินทำไม
นี่มันสมัยไหนแล้ว คุณยังจะมาแบ่งแยกอีกเหรอ ว่าได้ลูกชายหรือลูกสาว
ที่แม่ผมพูดก็ถูก คุณมันทั้งขี้เกียจ แล้วก็หาเงินไม่เป็น ถ้าไม่ใช่พ่อบ้านผม ป่านนี้คงหิวตายอยู่ข้างถนนแล้ว
ตอนที่ฉันตั้งท้อง คุณเป็นคนบอกให้ฉันลาออกจากงาน แล้วมาอุ้มท้องอยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอ
เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว เซ็นซะ หลานชายมีให้ฉันไม่ได้ ก็อย่าหวังเลยจะเอาลูกชายฉันไปดูแลแก
ไม่ว่าจะลูกชาย หรือลูกสาว ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของฉันทั้งนั้นแหละ ผู้หญิงแล้วยังไง คุณเอง ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน หรือว่าต้องให้ลูกชายของคุณ มาดูถูกคุณด้วยอีกคน
นี่บีม ช่วยพูดจาดีๆกับแม่ผมหน่อย
เป็นผู้หญิงอ่ะก็ต้องคลอดลูกชายให้ได้สิ แต่นี่อะไร ได้ลูกสาว แล้วฉันจะมีทายาทสืบวงศ์ตระกูลได้ยังไง
ทำไมผู้หญิงจะสืบทอดวงตระกูลไม่ได้ คุณเองก็เป็นผู้หญิงนี่ ตอนที่พ่อแม่ของคุณคลอดคุณออกมา ต้องมาเจอกับคำดูถูกแบบนี้ไหม
อีปี
แม่เป็นไรไหมครับ
แม่จะเป็นลมลูก เมื่อมีหลานชายให้ฉันไม่ได้ รีบหย่าซะ เซ็นซะ
ถึงคุณไม่บอก หนูก็จะเซ็นอยู่แล้ว
ฉันมีบ้าน มีรถ ฉันหาเมียใหม่ได้สบายอยู่แล้ว แต่เธอล่ะ มีลูกติด แถมยังเป็นลูกสาวอีก ฉันจะคอยดูนะ ว่าใครหน้าไหนจะกล้าเอาเธออีก
ลูกสาวอ่ะ แกเอาไปเลี้ยงนะ ไม่ต้องดึงลูกชายฉันไปลำบากกับแกด้วย
สบายใจเถอะค่ะ ลูกของฉัน ฉันไม่ยกให้พวกคุณหรอก ว่าแต่ พวกคุณรู้ได้ยังไง ว่าฉันคลอดออกมาแต่ลูกสาว หมอเติร์ดคะ ถ้าคุณเจอสามีฉันกับแม่ของเขา คุณช่วยบอกเขาว่าฉันได้ลูกสาวนะคะ
ได้ครับ
ใครมาโวยวายอะไรตรงนี้ ทำให้หลานชายฉันต้องตื่น
หลานชาย
หลานชาย
บีมคลอดได้ลูกแฝดเหรอ โอ้ย บีมเก่งมากเลยลูก
แม่ แม่อยากได้หลานชายหรือว่าหลานสาว
ก็ต้องหลานชายอะสิ
แล้วถ้าเกิด บีมคลอดได้หลานสาวขึ้นมาล่ะ
แกก็ต้องเลิกกับมัน เข้าใจไหม
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอครับ
แกหาเมียมา เพื่อแกอยากได้ลูกชายไม่ใช่หรอ แกสบายใจได้เลย ถ้ายายบีมมันไม่ได้ลูกชาย แม่จะหาเมียใหม่ให้แก เอาให้ได้ลูกชายเลย
ได้ครับ ผมฟังแม่อยู่แล้ว
พอได้แล้ว ใบหย่า ฉันก็เซ็นแล้ว พวกคุณออกไปได้ละ พี่คิง พาลูกชายบีมออกไปก่อนค่ะ
แม่ขอโทษ แม่ผิดไปเองลูก แม่ใจร้อนไปหน่อย ตอนนี้ บีมก็คลอดลูกชายให้แม่แล้วไง หย่ากันไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวหลานชายแม่ จะกำพร้าพ่อ
ใช่ใช่ บีม พี่รักบีมนะ เรากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ตั้งแต่เล็กจนโต คุณเชื่อฟังคำพูดของแม่คุณตลอด คุณไม่มีความเป็นผู้ชายเลยแม้แต่น้อย จะเป็นได้ก็แค่ลูกแหง่ติดแม่เท่านั้นแหละ ฉันว่าคุณสองคนกลับไปอยู่ด้วยกันเถอะ
นี่บีม คุณพูดอะไร
ตบสิ ถ้าคุณกล้า บ้านที่คุณอยู่ก็เป็นบ้านของฉัน รถที่คุณขับ ก็เป็นรถของฉัน เชื่อไหม ฉันสามารถทำให้คุณสองคนไม่มีที่ซุกหัวนอนได้เดี๋ยวนี้เลย
ที่รัก ผมผิดไปแล้ว ยกโทษให้ผมนะ
ฉันจะไม่ยอมให้ลูกชายของฉัน ต้องเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่เห็นว่าลูกชายดี และลูกสาวเป็นเหมือนส้วมหน้าบ้านหรอกนะ ฉันจะสอนให้ลูกของฉัน เห็นค่าของทุกคนเท่าเทียมกัน รู้จักให้เกียรติผู้อื่น จะไม่ยอมให้โตมาแบบพวกคุณเด็ดขาด
เอ็นี่บีม ผมก็ขอโทษคุณแล้ว คุณจะต้องการอะไรอีก
งั้นลูกสาวอ่ะแกเอาไปเลี้ยง ลูกชายอ่ะเอามาให้ฉันเลี้ยงนี่
ฝันไปเถอะ
อีสะใภ้เลวหย่าก็หย่าสิเอาหลานฉันมา
อ่ะ
ไปนะ
ปล่อยออกมา
ลูกฉัน ไป
อ่ะ
ไปนะ ลูก
เป็นไงล่ะ สะใจคุณหรือยัง บอกให้ยกลูกมาให้เราดีๆคุณก็ไม่ยอม สมน้ำหน้า
ดีนะจะเป็นหลานสาวไม่โดนหลานชาย หลานสาวไม่มีไม่เห็นเป็นไรเลย มองหน้าเลย
ออกไป ออกไป ไป บอกให้ออกไปไง หมอ หมอช่วยลูกช่วยด้วยหมอ หมอ
ไป
นี่นะคะ
อืม บ้านสวยดีนะคะ
ค่ะก็แบบว่าสวนนี้จัดเป็นพิเศษเลยนะคะ ตัวบ้านนี้เป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะคุณจ๋า
ค่ะ บ้านยังใหม่อยู่เลยนะคะ
เพิ่งซื้อได้2 ปีเองค่ะ
อืม
นี่เลยค่ะเป็นบ้านที่ฉันจะขาย
อืมสวยดีค่ะ
แกมาทำอะไร คุณจ๋าคะงั้นครั้งหน้าฉันนัดมาดูในบ้านนะคะ
ได้ค่ะงั้นวันนี้ฉันขอตัวก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
ออกไปเลยนะ ไม่งั้นผมจะไปแจ้งความว่าคุณมาบุกรุกบ้านผม
ก็ไปแจ้งสิ
บีม คุณไม่ต้องมายุ่งบ้านหลังนี้เลยนะ บีม คุณไม่ต้องมายุ่งบ้านหลังนี้เลยนะ คุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแล้ว
สงสัยว่าแม่คุณจะแก่แล้ว ความจำก็เลยไม่ดี ทำไม หรือว่าคุณความจำเสื่อมด้วยอีกคน
เรื่องลูกผมไม่เกี่ยวนะ
หุบปากไปเลยนะ ยังมีหน้ามาเอ่ยถึงลูกอีกเหรอ ที่ฉันมาวันนี้ ก็จะมาแจ้งให้ทราบ ว่าให้เก็บข้าวของแล้วย้ายออกจากบ้านฉันไปซะ
พูดบ้าอะไร แกมีสิทธิ์อะไร
มีสิทธิ์อะไรงั้นเหรอ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของฉัน
ลูกก็ยกให้แกแล้วไง บ้านหลังเนี้ย ถือว่าตอบแทนกันแล้วกัน
แม่ผมพูดถูกเรื่องหย่า คุณก็เป็นคนพูดเอง เพราะฉะนั้น คุณต้องรับผิดชอบโดยการยกบ้านหลังนี้ไปให้ผม ที่ผ่านมาถือว่าผมตาบอด ที่ไปเลือกผู้หญิงอย่างคุณแล้วกัน
ตาบอด ถ้าแกตาบอด ฉันคงไม่ได้ลืมตาตั้งแต่เกิด ตอนแต่งงานกันแกมันจน บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มีเงินเก็บก็ไม่มี เป็นได้แค่แมงดา เกาะฉันกินไปวันๆ
ยังไงอะ เราก็เคยเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ใช่บีม ยังไง เราก็เคยเป็นสามีภรรยามาก่อน อย่าใจร้ายกันเลยนะ
บีมดูสิแม่ก็อายุเยอะแล้วจะให้แม่ย้าย
หยุด แม่ แม่อย่างคุณ ฉันไม่กล้าเรียกว่าแม่หรอก ทำไมตอนอยู่ด้วยกัน คุณไม่พูดบ้าง ว่าคุณอายุเยอะแล้ว คุณจะได้รู้จักเห็นใจฉันบ้าง คนแก่อย่างคุณ อายุคงไปแต่หน้าสินะ แต่สมองไม่ไปด้วย
นี่บีม คุณตัวคนเดียว ย้ายออกไปข้างนอกสะดวกกว่า เราสองแม่ลูกของเยอะ ย้ายไม่ไหวหรอก
นี่คุณกล้ามาสอนฉันเหรอ
บีม คุณจะให้เราสองคนย้ายออกไปวันนี้เลยเหรอ
ก็ได้ เห็นแก่ความที่เราเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน ให้เวลา3 วัน
แม่
แม่จะเป็นลม
อ๋อ จะเป็นลมอีกแล้วเหรอคะ อย่ามาเสแสร้งต่อหน้าฉันหน่อยเลย อย่าลืมเรียกปอเต็กตึงให้แม่นะ